ว้าวโทษทีที่มาช้าโอ้พับผ่าสภาพนายยับเยินพวกนายทำเขาเหรอไม่น่ารักอย่างแรงเลยฉันบอกให้หนีไปนายควรเชื่อที่เขาบอกพวกวิลทรัมในที่สุดความกระหายการสู้รบของฉันก็สมหวังแล้วอย่าถือนะเขาเป็นติ่งนายเขาอยากจะเจอกับพวกนายจริงๆ ฉันรอเจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรมาน,นานเหลือกเกินงั้นต้องค่อยๆเชือ่อถ้าความขัดแย้งนี้ทำให้ฉันต้องพบจุดจบของชีวิตฉันจะค่อยๆดื่มดำมันเองฉันจะฆ่ากั นายสัญญาแล้วนะแป๊บหนึ่งขึ้นเราจะรีบปล่อยนายซะบอกให้ไปซะได้ยินแล้วแต่ฉันจะช่วยนายอยู่ดีอ๋อไอ้ชาวยูโนป้าที่พิเศษนี่เองเอาจริงก็ไม่อยากจะคุยหรอกนะ ไม่เห็นจะวิเศษตรงไหหยุดนะเฮ้ยอขอโทษนะที่ฉันทำร้ายการปราหารของนายหนูเลยดูท่าฉันจะไปก่อนนาย